ภาพ Arnolfini Portrait โดยยัน ฟาน ไอก์ในปี 1434 เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนแผ่นไม้โอ๊กที่มีชื่อเสียง แสดงภาพของโจวานนี ดิ นิโคลาว อาร์โนฟินี และภรรยาของเขา น่าจะเป็นโจวานนา เซนามิ ภายในบ้านพักที่เมืองบรูช แม้ในตอนแรกจะเชื่อกันว่าเป็นภาพวาดงานแต่งงาน แต่การตีความสมัยใหม่ชี้ให้เห็นว่า อาจเป็นภาพที่สื่อถึงความใกล้ชิดในครอบครัวหรือการหมั้นหมาย ภาพนี้โดดเด่นด้วยรายละเอียดที่ซับซ้อน สัญลักษณ์ที่อุดมสมบูรณ์ และความเชี่ยวชาญของฟานไอก์ในการใช้แสงและสี ทำให้เป็นผลงานชิ้นสำคัญที่สะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม และศาสนาในยุโรปศตวรรษที่ 15
สวัสดีทุกคน ฉันราเชล ดีไซเนอร์แฟชั่นดาวรุ่ง และฉันตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่กับเพื่อนรักของฉัน รอส เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับภาพวาดที่น่าทึ่งที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์ศิลปะ
สวัสดีครับ ผมรอส ศาสตราจารย์หนุ่มด้าน Paleontology ซึ่งหมายความว่าผมศึกษาชีวิตโบราณผ่านฟอสซิล แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกสมบัติทางประวัติศาสตร์อีกรูปแบบหนึ่ง
รอส ตอนที่ฉันเห็นภาพเหมือนอาร์นอฟินีของยานแฟนไอครั้งแรก ฉันถึงกับต้องมนต์สะกดเลย นี่ไม่ใช่แค่ภาพวาด มันเหมือนหน้าต่างสู่โลกอีกใบหนึ่งที่อัดแน่นไปด้วยความลับและสัญลักษณ์ที่คนส่วนใหญ่เดินผ่านไปโดยไม่สังเกตเห็นเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือ ภาพนี้ถูกวาดขึ้นในปี 1434 เรากำลังพูดถึงยุคที่คนส่วนใหญ่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ฟานไอค์กลับสร้างสรรค์ผลงานที่ซับซ้อน จนนักวิชาการยังคงงงงวยมาจนถึงทุกวันนี้
รายละเอียดมันน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ในฐานะคนที่ทำงานกับผ้าทุกวัน ฉันบอกได้เลยว่า วิธีที่เขาวาดพื้นผิวเหล่านั้น ขนสัตว์ที่ขอบ เสื้อกำมะหยี่ไหม การ decking ที่ซับซ้อนบนแขนเสื้อของเธอ เหมือนกับว่าเขาเข้าใจผ้าดีกว่านักออกแบบสมัยใหม่ส่วนใหญ่เสียอีก
นั่นคือสิ่งที่ปฏิวัติวงการเกี่ยวกับผลงานชิ้นนี้ ฟานไอค์ใช้สีน้ำมัน แทนที่จะเป็นสีเทมพาราแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นสีที่ทำจากไข่เป็นหลัก ซึ่งนี้ทำให้เขาสามารถสร้างชั้นบางๆ โปร่งแสงที่เรียกว่า glazes หรือการเคลือบเงา ซึ่งสร้างคุณภาพที่ส่องประกายทำให้ทุกอย่างดูเหนือธรรมชาติ
และเมื่อพูดถึงเหนือธรรมชาติ เรามาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้กันจริง ๆ ค่ะ คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขากำลังดูพิธีแต่งงาน แต่รอส หลักฐานบ่งชี้ถึงสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมคะ
น่าสนใจมากเลยครับ การถกเถียงทางวิชาการได้ดำเนินมาหลายทศวรรษแล้ว เออร์วิน พานอสกี้ นักประวัติศาสตร์ศิลปะชื่อดัง โต้แย้งว่านี่คือสัญญาการแต่งงานทางกฎหมายที่กำลังเป็นพยานและบันทึกไว้ สังเกตลายเซ็นบนผนัง โยฮันเนส เดอเอก ฟูอิตฮิก 1434 นั่นคือภาษาละตินที่แปลว่า ยานฟันไออยู่ที่นี่
1434
เหมือนเขากำลังเซ็นชื่อในฐานะพยานทางกฎหมายเลย แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ดูเสื้อผ้าของพวกเขาสิคะ พวกเขากำลังสวมเสื้อขนนดผ้าหนาหนักสำหรับฤดูหนาว แต่กลับมีต้นเชอรี่กำลังออกดอกอยู่นอกหน้าต่าง นั่นไม่ใช่แค่เสรีภาพทางศิลปะ มันคือสัญลักษณ์ที่ตั้งใจไว้ค่ะ
และยังมีทฤษฎีล่าสุดของมาร์กาเร็ตโคสเตอร์ที่พลิกมุมมองของเราโดยสิ้นเชิง เธอเสนอว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเสียชีวิตแล้ว ว่านี่เป็นภาพวาดที่ระลึก ลองดูเทียนในโคมระย้าที่หรูหรานั่นสิครับ ดวงหนึ่งจุดอยู่ทางฝั่งผู้ชาย แต่มีแต่คราบขี้เทียนอยู่ทางฝั่งผู้หญิง
นั่นน่าขนลุกเมื่อคิดดู สัญลักษณ์ก็ยิ่งสะเทือนใจไปอีก ชุดสีเขียวของเธอ สีเขียวที่เข้มข้นและแพงมากที่ยากที่จะได้มา แสดงถึงความหวัง อาจจะเป็นความหวังของการเป็นแม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้น
เว้งพูดถึงสัญลักษณ์ เจ้าน้องหมาที่เท้าของพวกเขา นั้นไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียว มันเต็มไปด้วยความหมาย สุนัขแสดงความซื่อสัตย์ ความภักดี ความจงรักภักดี แต่ในศิลปะยุคกลาง พวกมันอาจหมายถึงความใคร่ หรือความปรารถนาที่จะมีลูกก็ได้
และสังเกตนะคะว่า สุนัขเป็นเพียงสิ่งเดียวที่มองตรงมาที่เรา ซึ่งเป็นผู้ชม เหมือนกับว่าแฟนไอซ์กำลังใช้สุนัข เพื่อรับรู้การมีอยู่ของเราในฐานะพยานของสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ค่ะ
กระจกที่ผนังด้านหลังอาจจะเป็นองค์ประกอบที่ฉลาดที่สุด มันแสดงภาพบุคคลเพิ่มเติมอีก2คนในกรอบประตูหน้าต่าง รวมถึงฟานไอด้วยนะครับ เรียนเล็กๆ รอบกรอบกระจก แสดงฉากจาก Christ Passion ซึ่งหมายถึงความทุกข์ทรมานและการสิ้นพระชนม์ของท่าน
สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือการจัดวางตำแหน่งของฉากเหล่านั้น ทางฝั่งของผู้หญิง แสดงถึงการสิ้นพระชนและการคืนพระชน ส่วนทางฝั่งของผู้ชาย แสดงฉากจากชีวิตของพระคริสต์หากเธอเสียชีวิตจริง ๆ การจัดวางตำแหน่งนั้นก็มีความหมายอย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ
ความแม่นยำทางเรขาคณิตก็เหลือเชื่อเช่นเดียวกัน ฟานไอค์เข้าใจเรขาคณิตแบบนอกยูคลิด หมายถึงพื้นที่โค้งแทนที่จะเป็นระนาบ มาหลายศตวรรษ ก่อนที่นักคณิตศาสตร์จะพัฒนาแนวคิดเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ กระจกนูนนั้นแสดงการสะท้อนทรงกลมที่เกือบสมบูรณ์แบบ
ในฐานะนักออกแบบ ฉันหมกมุ่นกับการจัดวางตำแหน่งของพวกเขาในห้อง ผู้หญิงยืนอยู่ใกล้เตียง ลึกเข้าไปในพื้นที่ในบ้าน ในขณะที่โจวานนี่ น่าจะเป็นโจวานนี่ อาร์โนลฟินี พ่อค้าชาวอิตาเลียน ยืนอยู่ใกล้หน้าต่าง เชื่อมโยงกับโลกภายนอกของการค้าและธุรกิจ
การวางมือของพวกเขาก็บอกเรื่องราว เช่น มือขวาของเขายกขึ้นในสิ่งที่เรียกว่า fidem levare ท่าทางของการสาบาน แต่เขากำลังจับมือขวาของเธอด้วยมือซ้าย ซึ่งนักวิชาการบางคนโต้แย้งว่าบ่งชี้ถึง morganatic marriage หมายถึงการแต่งงานระหว่างคนที่มีสถานะทางสังคมไม่เท่าเทียมกัน
แม้ว่ามาร์กาเร็ต แคโรลจะมีการตีความที่แตกต่างออกไป เธอคิดว่านี่แสดงถึงสัญญาทางกฎหมาย ที่เขากำลังมอบ power of attorney อำนาจในการดำเนินธุรกิจในฐานะของเขาเอง เป็นเรื่องปฏิวัติวงการสำหรับศตวรรษที่ 15 เลยนะคะ
วัตถุที่กระจัดกระจายอยู่ในห้องเป็นเหมือนคำศัพท์ของสัญลักษณ์ ส้มที่ขอบหน้าต่างไม่ได้ไว้แค่ตกแต่ง แต่มันคือของนำเข้าที่แพงมาก แสดงถึงความมั่งคั่ง แต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ของสวนเอเดนก่อนการล้มล้าง
และแปรงที่แขวนอยู่บนท่อเตียง มันแสดงถึงหน้าที่ในบ้าน แต่ก็หมายถึงแนวคิดของการกวาดล้างสิ่งสกปรก ทุกอย่างมีความหมายหลายชั้นในยุคนี้
ปลายท่อเตียงแกะสลักบนเสาเตียงน่าจะเป็นเซนต์มาร์กาเร็ตเซนต์อุปถัมภ์การคลอดบุตร หรือเซนต์มาธาเซนต์อุปถัมภ์และบ้าน เหล่านี้ไม่ใช่การเลือกตกแต่งแบบสุ่ม
สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากที่สุดคือ วิธีที่ฟานไอค์กำลังสร้างภาษาภาพใหม่โดยพื้นฐาน ภาพวาดนี้มีอิทธิพลต่อภาพเหมือนในบ้านนับศตวรรษ คุณสามารถเห็น DNA ของมันในทุกสิ่งตั้งแต่เวอร์เมีย จนถึงการถ่ายภาพสมัยใหม่เลย
Provenance หรือประวัติความเป็นเจ้าของ เป็นเรื่องราวผจญภัยอีกชิ้นหนึ่ง มันเดินทางจากบรูจไปยังราชสำนักสเปน รอดชีวิตจากไฟไหม้พระราชวัง อาจถูกปล้นไปช่วงสงครามนโปเลียน และมาอยู่กับนายพันชาวสกอตที่ขลามว่าเขาหลงรักมันขณะที่พักฟื้นจากบาดแผลหลังสงครามวอเตอร์ลู
ตอนนี้มันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ National Gallery ในลอนดอน ที่มีคนเป็นล้านคนเดินผ่านมันทุกปี โดยส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังมองเห็นสิ่งที่โดยพื้นฐานแล้วเป็นประสบการณ์มัลติมีเดียอายุ 600 ปี ที่อัดแน่นไปด้วยข้อความที่ซ่อนอยู่ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจก็คือ วิธีที่ฟานไอค์สามารถสร้างความสมจริงได้อย่างน่าเหลือทึ่งนี้ ในขณะที่ยังคงรักษาภาษาเชิงสัญลักษณ์ที่อุดมสมบูรณ์ ทุกรอยพับของผ้า ทุกการเป็นไปของแสง ทุกการสะท้อนในกระจกนั้น ล้วนแต่ตอบสนองทั้งวัตถุประสงค์ด้านสุนทรียะและการเล่าเรื่อง
เหมือนเขาสร้างโพสต์ Instagram โพสต์แรกเลยค่ะ ภาพที่จัดวางอย่างปราณีตที่แสดงถึงสถานะ เล่าเรื่องราว และทำให้คุณสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เบื้องหลัง และเช่นเดียวกับโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน ทุกคนมีการตีความต่อสิ่งที่เห็นแตกต่างกันออกไป พวกเขากำลังเป็นพยานงานแต่งงานหรือเปล่า สัญญาบริษัท การรำลึก หรือเรื่องผี นั่นคืออัจฉริยภาพของมัน ฟานไอซ์สร้างสิ่งที่ซับซ้อนและมีหลายชั้น จนมันยังคงเปิดเผยความลับใหม่ แม้ผ่านไป 600 ปีแล้ว มันไม่ใช่แค่ภาพวาด มันคือ Time Machine เอกสารทางกฎหมาย เรื่องราวความรัก และอาจจะเป็นเรื่องผีรวมอยู่ในอันเดียวกันด้วย
สำหรับผู้ฟังที่ดูอยู่นะครับ โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้แค่ดูภาพวาด แต่คุณกำลังเป็นพยานต่ออันดับเชิงภาพที่ซับซ้อนที่สุดที่เคยสร้างขึ้น
โดยทุกรายละเอียดถูกเลือกอย่างแม่นยำเพื่อสื่อสารบางอย่างเกี่ยวกับความรัก ความตาย การค้า ความศรัทธา และสภาพของมนุษย์
มันเตือนเราว่าศิลปะที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เพียงแค่แสดงให้เราเห็นว่าสิ่งต่างๆ ดูเป็นอย่างไร แต่แสดงให้เราเห็นว่าพวกมันมีความรู้สึกอย่างไร หมายถึงอะไร และทำไมพวกมันถึงสำคัญ ฟานไอซ์ไม่ได้เพียงแค่วาดคนสองคนในห้อง แต่เขาวาดภาพโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยความหมาย ที่เรายังคงค้นพบอยู่ในทุกวันนี้
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา ในการเจาะลึกหนึ่งในปริศนาตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ภาพเหมือนอานนฟินีพิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งคำถามที่งดงามที่สุด ก็คือคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ง่ายครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ โปรดมองให้ลึกกว่านี้ คุณไม่มีทางรู้เลยว่า มีความลับอะไรซ่อนอยู่ในสายตาธรรมนาค่ะ